คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่อง ปัญญาชนก้นครัว ซึ่งเมื่อเจได้ย่างเท้าก้าวเข้ามาในงาน นักแสดงแต่ละคนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา ต่างก็มือถือไมค์ไฟส่องหน้า ขึ้นไปร้องเพลงโชว์ลูกคอกันทวนน่ะ
บอกก่อนนะคะว่าวันนี้ไม่สบายเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอ๊ะเอ๊ะ ถึงกะหาข้ออ้างให้ตัวเองก่อนเลย
รู้ว่าเหนื่อยและอยากได้พบที่
เอ๊ะ เกลคะ ไอ้ที่เจฟังมาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงไม่ดี แต่มันเกี่ยวกับร้องผิดคีย์มากกว่านะคะ เกล คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เกลร้องจบ ทุกคนในงานก็จะได้รื่นหูไปกับเสียงร้องของครูต่อไป นั่นคือหมากและคิมสองพระนางของเรื่อง
รอให้เธอนั้นบอกว่า เธอก็ยังไม่บอก ไม่มีอะไร รอให้เธอ บอกว่า อยากจะถามว่าช่วย สักที รอมัน ให้เธอช่วยคิดแล้ว คงจะดี
เรื่นหูมาก
รอให้เธอ บอกว่าเธอก็ยังไม่บอก
ร้องหยุดหยุดจนแยกไม่ออก ว่าอันนี้ตกลงร้องเพลง หรือว่าบ่นอะไรกันแน่ เอ๊ะมาคะคิมคะ ถ้ามันลำบากนะ ก็ลงมาเถอะค่ะลูก คุณผู้ชมค่ะ ในงานนี้อาจจะมีคนมากมาย แต่บุคคลเดียวเท่านั้นที่เจแสนจะประทับใจ ก็คือนักแสดงที่พลีกายถวายชีวิตให้กับการโชว์ เรียกได้ว่าทั้งร้องทั้งเต้นอย่างไม่สนใจใคร
ที่รักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป
ถึงจะพูดจาเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหรจะคืนดีเอ้ย มากันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
เออ ไม่สนใจใครจริงๆด้วย เริ่มจากเต้นอยู่หน้าเวที แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาร่วมแจมบนเวทีให้ด้วยลีลาการเต้นที่รุ่นหลานต้องอาย
ไม่รู้เป็นอะไร เอาเพลงมาฟังก็ไม่อาย มีเธออยู่ข้างใน รู้ทีไรคนลุกทุกที
แน่ เต้นไม่พอแถมร้องอีกต่างหาก แอะแม่โอมคะ นึกว่างานเนี้ยแม่โอมดู happy ที่สุดเลยนะคะแม่แอะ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 
ข่าวนี้สำหรับน้อง ๆ หนู ๆ นะครับ ก่อนที่การแสดง
ค่ะ
Disney Live Mickey Rocking Road Show นะครับจะมีขึ้นในวันที่ 18-21 ตุลาคมนี้ที่เมืองทองธานีนะครับ ทาง BC t e r o ครับก็มีกิจกรรมอุ่นเครื่องนะครับ พามิกกี้มินนี่นะครับบินลัดฟ้ามาเลยนะครับ มาถ่ายรูปกับน้อง ๆ หนู ๆ นะครับ พร้อมกับพี่ทิกเกอร์มาเต้นรำทำเพลงกันนะครับ พี่แหม่มครับ
ค่ะวันเสาร์ที่ 6 นี้ก็เจอกันที่ชั้น2 Big C Extra พระราม 4 ค่ะใกล้กับช่อง
นี่คือพรุ่งนี้นะฮะครับ
3 นี่เองนะคะส่วนวันอาทิตย์ที่ 7 นี้ก็ไปเจอกันที่ลานหน้า Big C Extra ชั้น G เมกาบางนานะคะตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 18 นาฬิกานะคะ
ครับไปกันนะครับน้องๆครับ ปิดเทอมอยู่ด้วยครับ
ค่ะพี่ก็เคยไปถ่ายรูปเหมือนกันกับทิกเกอร์
โต๊ะ เหรอ
ค่ะน่ารักดี
กี่สิบปีมาแล้ว
ปีที่แล้วค่ะ
โต๊ะข่าวบันเทิงหมดเวลานะครับ ไปฟังข้อคิดของศิลปินท่านหนึ่งที่อาจจะดังใน AEC ก็ได้นะครับ ในอนาคตครับ
ค่ะ
คุณคัตโตะลิปตานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างแรกคือเราห้ามเอาชีวิตของเราไปเปรียบกับใคร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเราไม่เหมือนกันนะครับ ถามว่าเรามีความสุขไหมสิ่งที่เราทำอยู่ ถ้าเรามีความสุขไม่ต้องไปเปรียบแล้วครับ ชีวิตเรามีความสุขอยู่แล้ว ใช้ชีวิตให้เต็มที่แล้วก็มีความสุข